และสำหรับวันนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันค่ะ นายกเทศมนตรีเมืองหัวหินร่วมกับแม่ชีพทูหวดหินและกลุ่มหัวหินพลังใหม่ ร่วมทำบุญอัฐิอุทิศส่วนกุศลให้กับอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เวลา 11 นาฬิกาวันที่ 18 มิถุนายน 2565 ที่วัดสุขสำราญอำเภอหัวหิน นายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน นายอติชาติชัยศรีรองนายกเทศมนตรี นายศิลพันธ์กมลปาโมทที่ปรึกษาและคณะที่ปรึกษาสมาชิกสภาเทศบาล พร้อมแม่ชีพทูหวดหินรวมทั้งคณะศิษยานุศิษย์วัดสุขสำราญได้ร่วมกันทำบุญเลี้ยงพระให้แก่อัฐิดร.พีรพงศ์อิสระภักดี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองหัวหินกลุ่มหัวหินพลังใหม่ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อดีตผู้อำนวยการขสมก.กรุงเทพมหานคร ได้รับเกียรติจากนายวิรัต ปิยพรไพบูลย์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ร่วมเป็นเกียรติในพิธี โดยได้นิมนต์พระสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์พร้อมถวายจตุปัจจัยไทยทาน บังสกุลกรวดน้ำและฉันภัตตาหารเพลเพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับอัฐิก่อนจะนำอัฐิไปลอยอังคารที่กลางทะเลปากน้ำปานอำเภอปรานบุรี มีพระเทพสุทธิโมลีเจ้าอาวาสวัดธรรมิการามวรวิหารเจ้าคณะจังหวัดประจวบ รักษาการเจ้าอาวาสวัดสุขสำราญเป็นประธานสงฆ์ โดยมีนางจงดีอิสระภักดีภรรยาและบุตรชายร่วมในพิธี ดร.พีรพงศ์อิสระภักดีท่านเสียชีวิตเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2565 ที่โรงพยาบาลศิริราชกรุงเทพมหานคร ด้วยโรคหัวใจล้มเหลวรวมอายุได้ 84 ปี ทางครอบครัวได้ทำพิธีและนำอัฐิมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ที่วัดสุขสำราญหัวหิน ซึ่งเป็นวัดที่เคารพนับถือหลวงปู่สำราญจากในอดีตจนถึงปัจจุบัน